สวัสดีครับ วันนี้กัวลาลัมเปอร์เช้าวันศุกร์ที่ 20 มีนาคม 2563 สถานการณ์ ตอนนี้ ร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven 99 มา KK มา หรือว่าห้างสรรพสินค้า ร้านขายข้าว ร้านขายของทุกอย่าง จะปิดภายในเวลา 1 ทุ่ม สามารถเปิดได้ 7 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม ก็ต้องออกมาซื้อ ทุกอย่างที่เราจะต้องใช้ ในระยะเวลาประมาณ 7 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มนะฮะ พอถึง 4 ทุ่ม ทุกคนในประเทศ จะไม่สามารถออกจากบ้านได้ ถ้าออกจากบ้านได้ จะเจอด่าน ของตำรวจ ตอนนี้ เวลาประมาณ 8 โมง 40 8 โมงเช้า 40 นาทีของ วันนี้ สามารถออกมาเดินเล่นได้ แต่ถ้าสักทุ่มหนึ่งเนี่ย ก็เริ่มเสี่ยงๆแล้วเพราะว่าตำรวจจะออกมา ตั้งเป็นด่านด่านด่านตามแต่ละถนนไป อันนี้เดินผ่านสนามฟุตบอล ในหมู่บ้านนี้ ตอนเช้าคนก็ยังออกมาเดิน จูงน้องหมา ก็ยังมีรถ เพราะว่าเริ่ม ออกมาใช้ชีวิตข้างนอกบ้านได้แล้ว7 โมงเช้า 4 ทุ่มจะไม่สามารถ ออกมาได้เลยถ้า โดน จับได้ว่าออกมาโดยพลการหลัง4 ทุ่ม ตามกฎหมายเขาจะโดนปรับ 1,000 ถึง 2,000 ริงกิต <coughs> ตีเป็นเงินก็ประมาณ 8,000 บาทถึง 16,000 บาท เอ้ย ใช่ แล้วก็ จำคุก 6 เดือน เป็นอย่างต่ำ ถ้าเกิดออกมาหลัง4 ทุ่ม โดยพลการ ไม่มีเหตุไม่มีอะไร นี่ตอนเช้านี้ก็ยังมีคน มาออกกำลังกายที่สนามฟุตบอล มันจลาล่า ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์บ้างฮะ ไม่ไหวอยู่แต่ห้อง อึดอัด ขนาดจะออกมาหาเพื่อนยังลำบากเลย ออกมาเจอเพื่อนนอก ห้องคอนโดที่อยู่ <laughs> ถึงจะโดน กักบริเวณ 14 วัน แต่ก็ไม่ท้อ เราก็ยังมีความหวังที่จะได้กลับมาทำงานอีกครั้ง เพราะว่าเรามีใบ Work Permit หมดต้นเดือนพฤษภานุ่น หมดประมาณวันที่ 5 พฤษภา Work Permit หมด เราก็ต้องรอต่อไป ว่าจะได้ทำงานไหม วันที่ 1 เมษายนนี้ ไม่แน่ถ้า สถานการณ์ของโควิดยังไม่ดีขึ้น เขาก็จะต่อเวลา การปิดประเทศอีก 2 อาทิตย์เป็น 1 เดือนเต็ม อีก 14 วัน <coughs> นี่ก็ไอเหมือนกัน ดูดบุหรี่เมื่อกี้ บ้านเมืองนี่ตอนเช้าตรู่ของ กัวลาลัมเปอร์นะฮะ ตอนกลางคืนนี่ไม่ ในเมืองไม่มีรถวิ่งสักคัน เพราะว่าหลัง 4 ทุ่มเขาห้ามแล้ว ตำรวจจะออกมา กรอง ตาม ถนนเส้นหลักๆทั้งหลาย ไม่ให้มีรถสัญจร นอกจากจำเป็น วันนี้ร้านอาหารอาบังก็ 8:30 จะ 9 โมงแล้วก็ยังไม่เปิด เหนื่อยเหมือนกัน เดินมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย เดินมาร้านค้า ต้องซื้อ บัตรโทรศัพท์ไว้ฮะ เพื่อ เติมวันเติมเน็ต ไว้เพื่อเหตุฉุกเฉิน ต้องมาร้านค้ามินิมาร์ท